เกิดอะไรขึ้นเมื่อวัตถุขนาดยักษ์ความกว้าง ห้าร้อย กิโลเมตรเข้ามาชนโลก เรามีภาพจำลองเหตุการณ์จากคอมพิวเตอร์ควบคุมโดยผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีฟิสิกส์เพื่อให้เข้าใจผลกระทบและขนาดของอุกกาบาตได้ดียิ่งขึ้น เราตั้งสมมติฐานว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับโลกปัจจุบัน เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าร้อย กิโลเมตรนั้นใหญ่กว่าเกาะทั้งเกาะของญี่ปุ่น ลองสมมุติว่าวัตถุนี้ตกทางใต้ของญี่ปุ่นห่างไป หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรในมหาสมุทรแปซิฟิก วัตถุเคลื่อนด้วยความเร็วเหลือเชื่อ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เพราะขนาดใหญ่ มันจึงดูเหมือนไปช้าๆ เปลือกโลกหนา สิบ กิโลเมตรถูกลอกขึ้นมา เรียกว่าเปลือกสึนามิ แม้แต่มหาสมุทรลึก สี่พัน เมตร ก็ดูเป็นแผ่นบางๆ เศษซากขนาดใหญ่ถึง หนึ่ง กิโลเมตร ถูกพ่นกระจายออกมาเต็มในอากาศ หมู่เกาะญี่ปุ่น แหลกเป็นเสี่ยงๆ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีหลังจากมีวัตถุขนาดใหญ่พุ่งเข้าชนโลกอย่างแรง มองจากอวกาศจะเห็นวัตถุรูปร่างแปลกๆปรากฏขึ้นภายในหลุม มันเป็นลูกไฟร้อนแดงรูปโดมขนาดมหึมาซึ่งประกอบด้วยไอหินจากหินละลายและระเหยเป็นแก๊ส หินเป็นตันๆกลายเป็นแก๊สเพราะความร้อนจัด ประมาณกันว่าหินที่กลายเป็นไอนี้มีปริมาณถึง หนึ่งแสน เมกะตัน หลังจากไอขยายขึ้นมาจนเป็นรูปโดมแล้วก็จะแบนออกและกระจายไปทุกทิศทุกทางด้วยความเร็วสูง สามชั่วโมงหลังจากที่มีอุกกาบาตขนาดใหญ่ตกในมหาสมุทรทางใต้ของญี่ปุ่น ไอหินก็จะแผ่ไปถึงเทือกเขาหิมาลัย เปลวร้อนที่มีอุณหภูมิสูงถึง สี่พัน องศาเซลเซียส พัดผ่านด้วยความเร็ว สามร้อย เมตรต่อวินาที เมื่อไอหินปกคลุมพื้นผิว หิมะจะละลายและระเหยไป โดยที่ไม่มีเวลาแม้แต่จะกลายเป็นธารน้ำไหลลงมาด้วยซ้ำ ไอหินไหลไปจนถึงเขตอเมซอน ซึ่งอยู่ไกลจากบริเวณที่เกิดเหตุมาก ความร้อนสูงจนทำให้เกิดไฟไหม้ป่าขึ้นมาพร้อมๆกัน ป่าดงดิบกลายเป็นทะเลเพลิงไปในพริบตา หลังจากเกิดเหตุได้วันเดียว โลกก็ถูกปกคลุมด้วยไอหิน ซึ่งทำให้เกิดความร้อนจัด ไอหินยังคงปกคลุมโลกอีกเกือบทั้งปี เหมือนกับมีดวงอาทิตย์หลายดวงปรากฏขึ้นมาใกล้ๆโลก มหาสมุทรแหล่งกำเนิดชีวิตก็ไม่อาจพ้นความหายนะไปได้ ไม่นานหลังจากโลกถูกไอหินปกคลุม พื้นผิวทะเลก็เริ่มเดือดเป็นฟอง มหาสมุทรกำลังเดือด การระเหยอย่างรุนแรงทำให้ระดับน้ำทะเลลดลงจนน่าตกใจในอัตรานาทีละ ห้า เซนติเมตร ตรงที่น้ำทะเลระเหยไปจะมีเกลือเหลืออยู่ แต่เกลือก็จะระเหยไปอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน ท้องทะเลที่แห้งผากเผชิญกับความร้อนโดยตรงและเริ่มหลอมละลาย หนึ่งเดือนหลังจากเกิดเหตุ นี่คือพื้นผิวโลกเมื่อถูกไอหินปกคลุม มหาสมุทรเหือดแห้งไม่มีน้ำ ทั้งที่ในบางแห่งเคยลึกถึง สี่พัน เมตร นี่เป็นผลจากวัตถุขนาดใหญ่ที่กว้างถึง ห้าร้อย กิโลเมตรพุ่งเข้าชนโลก เป็นภัยพิบัติที่อาจทำให้สิ่งมีชีวิตสูญสลายไป โลกไม่ได้เป็นแม่ผู้อ่อนโยนและห่วงใย หากแต่เป็นพ่อผู้แสนเข้มงวด ที่คอยทดสอบความสามารถในการอยู่รอด ด้วยการส่งภัยพิบัติมาเยือนครั้งแล้วครั้งเล่า